แยกสระบุรีนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนาะก็จะเข้าไปในตัวเมืองสระบุรีนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปนครราชสีมานะครับ เป้าหมายของเราก็อยู่ที่ปากช่องนะครับ วันนี้ นะเห็นไหมครับ มาบรรยากาศดีครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้นะครับ
พรุ่งนี้เราจะเจอฝนอีกไหม
ไม่พูดถึงเรื่องฝนแล้วครับ วันนี้นะครับ เลยลงปูนมาแล้วตอนนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะ ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ จากข้างทาง เส้นทาง กรุงเทพนครราชสีมา หรือเมืองโคราชนะครับ
อ๋อชื่อเดียวกันเหรอ
คนละชื่อไหม
เอา
โคราชกับนครราชสีมา
ใช่ไหมคนละจังหวัดไหมหรือว่าจังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกัน ครับ เรามาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือลานกางเต็นท์จุดที่เราจะกางนะครับ บ้านบ้านไร่สามพอเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ ลานกางเต็นท์ เดี๋ยว ดูไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
เรามาสายอีกแล้ว
เดี๋ยวจุดเช็คอินอยู่ตรงไหนเอ่ยจุดลงทะเบียนติดต่อสอบถามนะครับ อยู่ซ้ายมือนี่นะครับ
ใช่จุดลงทะเบียนอยู่
หลังนี้นะครับอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ จุดลงทะเบียนของบ้านไร่สามพอนะครับ ทุกคน นะครับ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียน จุดลงทะเบียนนะครับที่อยู่ ในลานกางเต็นท์เนาะจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
วันนี้ชาวเต็นท์เยอะไหมคะเนี่ย
หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับก็ นำรถเข้าไป ขนของลงที่ลานเนาะนะครับ นี่นะฮะที่นี่มีอยู่สามลานนะครับทุกคนนะครับ อยู่ที่ ชาวเต็นท์จะเลือกนะครับจะกางจะนอนที่ลานไหนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ อ่ะวันนี้เรามา มาพักกางเต็นท์ที่ไหนกันนะ
บ้านไร่สามพอ
บ้านไร่สามพอ
อยู่ที่ราชอะไรนะนครราชสีมา
อ่ะไม่ไม่ใช่โคราชเหรอ
โคราช
ตกลงอยู่ที่ไหน
อืมใส่หมวกผิด ที่เดียวกันไหมอะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาเดินรีวิว ที่ลานกางเต็นท์บ้านไร่สามพออยู่ที่นครราชสีมานะคะมาดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ดูความใหญ่ใหญ่โตอลังการของเขาจะว่ามันใหญ่ขนาดไหนลองดูนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดู ลานรอบๆรอบๆลานกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้บรรยากาศณตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคืนนี้เราจะมาลุ้นว่าจะมีฝนหรือไม่มีฝน
มี
คืนนี้มีลุ้นอีกแล้วนะคะว่า
ตกตก
วันที่เรามากางเต็นท์ เราจะมีลุ้นตลอดนะคะว่ามีฝนหรือเปล่าโอเคไป
ตกแน่ๆแหละ
อันนี้อันนี้เป็นลานลานที่เท่าไหร่ลานที่สองนะคะใช่ไหม
ลานที่สองใช่ครับ
อันนี้ลานที่สอง
ตรงนี้จะเป็นลาน จามจุรีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะฮะลานจามจุรี
นี่นะคะข้อควรปฏิบัติขณะลงเล่นน้ำ อ่านตามนี้เลยนะคะเด็กๆและผู้ใหญ่เล่นน้ำควรมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดสวมเสื้อชูชีพทุกครั้ง ไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
ไม่ได้ไม่ได้ข้อสามนี่ไม่น่าจะ
ข้อสามนี่ไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมคะ พลาดไม่ได้
ข้อสามนี่
ข้อสามนี่พลาดไม่ได้
ข้อสามนี่คงต้องมีมั่งแหละ
โอเค ไป ไปต่อ
สำหรับชาวแคมป์เนาะก็ต้องมีมั่ง
นี่นะคะแต่ว่าวันนี้พลาดนิดเดียวว่า น้ำ คือเหมือนกับอะไรนะฝนฝนตกลงมาเนอะน้ำแดง ก็สามารถเล่นได้นะ ก็คือเขาจะเป็นน้ำไหลนะ ไม่ใช่น้ำสกปรกเนาะ
เมื่อคืนนี้ฝนน่าจะตกหนัก
อืม ไปลงลง
พอฝนตกหนัก
ไปลงไปดูลงไปดูกันไป
เสร็จปุ๊บนะครับก็จะประมาณนี้ แค่ตรงนี้มีบันไดทางลงนะครับ ทุกคนนะครับ มีบันไดทางลงที่จะลงไปเล่นน้ำข้างล่างนะครับ วันนี้พาลงมามาชม ริมแม่น้ำนะครับ
ตรงนี้เราไม่มั่นใจว่าลึกหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เห็นเลยเนาะ
ริมลำธารนะครับ
น้ำแดง
ที่น้ำเป็นอย่างนี้ก็ฝนตกหนักไงเมื่อคืนนี้
ใกล้ๆแล้วแค่ขุ่นเฉยๆเนาะ
แค่ขุ่นแค่ขุ่นนะครับ
เออเขาเรียกว่าน้ำขุ่นลงเล่นได้
ลงเล่นได้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นห้าโมงเดี๋ยวจะลงมาจุ่มสักหน่อย
ลานกวางเดือใช่ไหมคะ
ใช่
ลานกวางเดือเนาะ
ลานกวางเดือนะครับลานนี้ก็ลานสวยงาม
ดูงดใช้เสียงยี่สิบสองนาฬิกาคือตรงนี้มาตรฐานทั่วไปเนาะ
ลานนี้ จะเป็นลานที่สามใช่ไหม
มันไม่ได้บอกเขาบอกโดยรวมว่าลานที่สอง
ใช่
อ๋อลานลานหน้าน้ำใช่ไหมคะลานที่สาม
ถูกครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นลานที่สามนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะลักษณะจะเป็นลานดินนะครับ เป็นลานดินและแบ่ง step step ให้นะครับ เหมาะนะลานนี้
บอกเวลานี้
ฮะ มากลุ่มใหญ่ๆพักได้เลยลานนี้
น้ำที่แบบไม่เจอไม่เจอแดดเลยเนาะ
แดดไม่น่าไม่เจออยู่แล้วลานนี้นะครับ
ลานตรงนี้เหรอคะ
อ๋ออยู่ข้างบน <laughs> ที่นี่นะครับดูนะครับ เขา
เรียกว่าลานนี้นะ
มางัดทั้งงัด
นี่เราไม่มีจอบมีเสียมางัดหน่อไม้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะงัดให้ดู
เขาเรียกว่าต้นยางนะครับต้นยางนา
ดูดูใหญ่มากเลยประมาณกี่คนโอบคะเนี่ย
น่าจะประมาณสามถึงสี่คน
สี่ไหม สี่คนโอบนู้นดูสิ
ใช่ดูยอด
ใหญ่มาก
ยอดเลยนะครับดูสิต้นสูงลีบเลย ชาวแคมป์กำลังมาพอดีเลยนะครับกำลังมากลางเลย
ใช่ อันนี้คือทางลงแม่น้ำลานที่สาม
ลานสามนี่เหมาะนะครับเหมาะเหมาะเหมาะ ตรงนี้นะครับน้ำ
ดูบรรยากาศแบบ
ค่อนข้าง
นั่งที่นั่งชิลอะ
ไหลเชี่ยวนิดนึง
ดูที่นั่งชิลมากเลย
วิวฟินๆริมน้ำนะครับ มากางเต็นท์หน้าฝนก็ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า
เข้าไปช่วงไหน
น้ำแดงนิดนึงเพราะว่าฝนตกไม่ไม่นิดแหละ เยอะเลย
น้ำแดงเยอะแต่ว่าเล่นได้นะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้นะครับ ลานนี้เป็นลานดินนะครับลานที่สามของไร่สามพอนะครับ
แต่ลานดินถือว่าบรรยากาศแบบดีอะ ไม่แอด
ลานที่สามนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ อยู่โซนนี้ อยู่โซนนี้นะครับสำหรับ ไว้ให้พ่วงตรงนี้ก็เหมาะนะครับ นี่นะฮะเงียบสงบดีนะครับ ปลั๊กพ่วงไฟนะครับของลานนะครับ
โอ้ยนี่จะมีให้หลายจุดมากเลยอะ
ก็จะเป็นแบบสามตาเนาะ
ประมาณหนึ่งสองสามประมาณ
แปดจุดนะครับ
แปดเนาะประมาณแปด
แปดจุดสายพ่วงในลาน หรือว่า ปลั๊กที่ห่างกันก็ประมาณสักสิบกว่าเมตรนะครับ
ถือว่าลานลานก็แบบสวยอะไม่งานหญ้าเขียวมาก
อันนี้น่าจะเป็นลานที่กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ครับก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานกางเต็นท์ของไร่สามพอสีอีกโซนหนึ่งนะครับที่มีสนามหญ้านุ่มๆนะครับ นะฮะถือว่า โอเคนะครับร่มรื่นดีนะครับที่นี่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับที่เรากางนะครับก็จะเป็นในส่วนของลานลานสองเนาะ ลานจามจุรีนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลานสนามหญ้านุ่มๆนะครับแต่ถ้ามาหน้าฝน แนะนำนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้ น้ำอาจจะแฉะตรงยอดหญ้านะครับถามว่าทำไมลานหญ้าเขียวๆตรงนี้ทำไมไม่มีคนกางนะครับก็คือว่า <coughs> เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะน้ำมันก็อาจจะมีขังมั่งนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่นี่นะครับ จะเป็นเอ่อ นะครับแยกชายกับหญิงนะครับอยู่คนละส่วนนะครับ บริเวณห้องน้ำชายนะครับก็พอมาถึงเนาะ เอ่อทางห้องน้ำคือว่าทางลานกางเต็นท์นี่ก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับทุกคน เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เข้าไปใช้บริการนะครับ พอเข้ามาข้างในเสร็จปุ๊บนะครับที่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ห้องน้ำอ่ะเนาะห้องสุขารวมนะครับมีที่อาบน้ำ มี ชักโครกนะครับรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะห้องน้ำที่นี่จะเป็นฝักบัวนะครับ จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ในส่วนของ ห้องอาบน้ำหรือห้องสุขานะครับฝั่งชายนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดหกห้องนะครับ ก็จะมีอีกฝั่งก็จะเป็นในส่วนของฝั่ ครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับสะอาดสะอาดนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศของลานกางเต็นท์ลานที่หนึ่งนะครับลานมะขามร้อยปีนะครับ จะพาเข้าไปดูนะครับ ลานสวยนะครับลานหญ้าสวยลานหญ้าสวย กลุ่มนี้มากลุ่มใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ นะ และจุดนี้นะครับก็จะมีที่ล้างจานนะครับให้ทุกคนทุกท่านนะครับชาวแคมป์ที่มาพักเนาะ มาล้างจานที่นี่นะครับ
หลายอย่างไหน นี่ไงนี่ไงอีกอย่างหนึ่งนี่ปลาไข่
ต้องเป็นสีเหลืองนะ
มันน่าเป็นสีดำใช่ปะ เดี๋ยวได้ไปเอาไว้เจ้าของ ครอบครัวทำอะไรคะ
เดี๋ยวกำลังจะล้างผัก
ล้างผักล้างผักอะไร
ผักโจร
ผักชู สลัด
เมนูคืนนี้นะครับทุกคนนะครับ พอดีแวะซื้อที่ สำเร็จมาเนาะ ไม่ได้มาหมัก ไม่ได้มาย่างมันยุ่งยากนะครับ มาแล้ว เมนูเด็ดวันนี้นะครับ อือหือ ปลาไข่ปลาไข่ ปลาไข่ไข่ย่าง อันนี้คืออะไร
อันนี้ต้มโค้งค่ะ
ต้มโคล้ง
อันนี้คือต้มโค้ง
แล้วเมนูแนะนำวันนี้คืออะไร
ผัดเผ็ดกบค่ะ
อือหือ
เมนูไม่แนะนำมากเลย
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เมนูแม่แนะนำนะคะ เนื้ออะไรนะเพราะว่าเราไม่กินเนื้อเราไม่รู้จัก
โอเคแล้วแล้วอันเนี้ย
อันนี้โอ้โหอันนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ มันกับไส้กรอกนี่อาหารโปรด
ค่ำคืนนะครับในลานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับของ ในส่วนของบ้านไร่สามพอเนาะ นะครับ ในในส่วนที่ลานที่ทุกคนทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลานจามจุรีนะครับ ก็เป็นลานสองเนาะของบ้านไร่สามพอนะครับ ชาวแคมป์ก็อยู่กันแบบแบบเรียบง่ายนะครับ เงียบสงบดีนะครับ กางเต็นท์ก็คุยกันไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานที่สามนะครับ ซึ่งเดินทางเอ่อเชื่อมต่อกันกับลานกับลานที่สองอีกทีหนึ่งนะครับในยามค่ำคืนเนาะ ดูฟ้าแลบนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คืนนี้ดูแล้วไม่น่าจะรอดฝนนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนนะครับ กับธรรมชาติจริงๆนะครับ มีทั้ง สายฝน มีทั้ง ลำธารนะครับ มีทั้งอากาศหนาวนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับณ ที่นี่นะครับที่เรามากางเต็นท์นะครับเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ในส่วนของบ้านไร่สามพอนะครับ ที่ปากช่องเนาะ บรรยากาศก็โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างดีเงียบสงบนะครับ แต่ก็จะใกล้ชิดถนนใหญ่นะครับ รู้รู้สึกเหมือนจะมีเสียงรถรถยนต์วิ่งนะครับ เอ่อเพราะว่าจุดที่เรากางเต็นท์เนี่ย จะห่างจากถนนเมนหลักอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ตอนเช้านี่บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีนะครับ ผมถือโอกาสเดินชมลานนะครับ แล้วก็มามาในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีพืชผักสวนครัวนะครับ ในส่วนของบ้านไร่สามพอนะครับ ที่ทางเจ้าของลานนี้ได้ปลูกไว้นะครับ ก็ ชาวแคมป์ที่เข้ามานะครับ สามารถมาขอหรือว่ามาเก็บไปปรุงอาหารได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่นี่พักผ่อนเมื่อคืนนี้เงียบสงบดีนะครับ ส่วนลานกางเต็นท์นะครับ ที่ต่อจากตรงที่เจ้าของได้ปลูกพืชผักสวนครัวนี่เนาะก็จะเป็นลาน ของ camper van นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับลานกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับลานแต่ว่าสนามนี้จะเป็นสนามหญ้านะครับ ส่วนอาคารขาวๆที่ท่านเห็นนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำของ camper van นะครับ ที่นี่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็จะมีนิมนต์พระนะครับ มาบิณฑบาตนะครับ สำหรับชาวแคมป์ที่ จะมาทำบุญตักบาตรนะครับ ที่ลานเขาก็มีจัดให้เนาะตรงนี้ หลังจากที่ได้พาทุกคนทุกท่านนะครับ เดินชมลานนะครับ บ้านไร่สามพรนะครับ แบบเออ เช้ากลางวันกลางคืนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องคนป่าพเนจรด้วยนะครับ
ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ช่องคนป่าพเนจรกางเต็นท์เล่นดนตรี ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย